แห่ทัก ‘แอร์ ภัณฑิลา อัปเดตสัดส่วนล่าสุดหลังท้องจากเอว22 สู่เอว32 ใกล้คลอดเต็มทีแล้วสำหรับว่าที่คุณแม่ ‘แอร์ ภัณฑิลา ฟูกิน เราจะเห็นว่าเธอนั้นโพสต์ภาพขณะตั้งครรภ์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว @bunnyair ให้ติดตามกัน อย่างสวยเป๊ะไม่มีเปลี่ยนเลย ล่าสุดเธอได้โพสต์ภาพก่อนท้องช่วงที่เอว22 พร้อมแคปชั่นระบุว่าคุณมะตูมจำได้ไหม อดีตฉันก็เคยเอว22 นะ แค่วันนี้เอว32 แค่นั้นแหละ นานๆเจอกันที จะได้ไม่ตกใจ ฮ่าฮ่าฮ่าโตไปต่อลูกแม่ อย่าไปกลัว #30 week pregnant #30 week 4 day #bunny air #อ๋อแอร์เอง ในขณะที่ดีเจมะตูมคอมเมนต์บอกว่า เดี๋ยวเจอกูหลงรูปเมื่อวาน ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างคอมเมนต์ชมความสวยของแม่ ที่บอกว่าแม่ลูกโต แต่แม่ยังหุ่นดีอยู่มากๆ